ญี่ปุ่นชื่นชมสุภโชคใช้โอกาสคุ้มค่าเจอจุดเปลี่ยนสำคัญในเจลีกด้านเปโตรวิชถูกใจฟอร์มแถมโล่งใจซัปโปโรชนะเซเรโซโอกาสรอดตกชั้นสูงมากสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับในศึกฟุตบอลเจลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็สามารถโชว์ผลงานได้ดีนะครับได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงท้ายเกมแล้วก็แอสซิสต์ให้กับอาโอกิยิงประตูชัยเข้าไปพาซัปโปโรเก็บสามแต้มมาคุยถึงประเด็นนี้กันหน่อยบอกเลยมีหลากหลายประเด็นต้องมาพูดถึงนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์รวมไปถึงนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครมีปัญหาทางด้านสายตานะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้ใครที่ตาไม่สู้แสงตาผ้ามัวมองไม่ชัดเป็นต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อหรือจอภาพประสาทตาเสื่อมคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือดูฟุตบอลดึกๆแล้วก็คนที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยสายตาอาจจะล้าได้นะครับอาหารเสริมดีสตาร์เป็นวิตามินบำรุงสายตาช่วยได้นะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อหนึ่งกล่องหกร้อยบาทซื้อสองกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมฟรีหนึ่งกล่องโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อสี่กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาทแถมฟรีดีสตาร์สองกล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษ ฟรีหนึ่งกระปุกนะครับบรรจุยี่สิบห้าแคปซูลมูลค่าหกร้อยห้าสิบบาทฟรีไปเลย แล้วก็แน่นอนนะครับ ในส่วนของการสั่งซื้อเนี่ยสั่งได้ที่ call center เพชรอดิศรเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทาง ไลน์ แอด พี เอ เอส หนึ่ง แปด นะครับอย่าลืมอุดหนุนกันได้คลิปนี้ไม่รอช้านะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้นะครับมาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเจลีกเกมสุดมันนะครับที่ซัปโปโรครับเปิดซัปโปโรโดมเอาชนะเซเรโซโอซาก้าไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเกมนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจากทางเจลีกนะครับให้ไปเป็น commentator ในงานนิปปอนฮาคุแบงคอก สองพันยี่สิบสอง เจลีก Watch Party ที่สยามพารากอนเป็นการเอาฟุตบอลเจลีกมาถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้ชมกันบอกเลยว่าสนุกสุดมันอย่างมากนะครับแฟนบอลไปกันเยอะเหมือนกันแล้วก็ไปเชียร์สุภโชคเชียร์ซัปโปโรกันอย่างสนุกจริงๆนะครับซึ่งเกมนี้แน่นอนนะครับสุภโชคและซัปโปโรก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสามารถเอาชนะได้มาพูดถึงเกมนี้นะครับแน่นอนครับก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยทางฝั่งของซัปโปโรก็ค่อนข้างกดดันในระดับหนึ่งนะครับหลังจากผลงานช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยชนะใครเท่าไหร่และต้องไปลุ้นหนีตกชั้นนะครับแต่ทว่า ในทิศทางของสุภโชคก่อนเกมนี้เนี่ยพี่ทิออกมาพูดแล้วนะครับว่าสุภโชคปรับตัวได้ดีขึ้นมีความเข้าใจในการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นจังหวะ transition ดีขึ้นโอกาสลงสนามน่าจะมีเยอะขึ้นนะครับแต่การเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงยังคงยากอยู่นะครับในเกมนี้เปโตรวิชก็ยังคงเน้น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักๆเดิมๆไว้ก่อนนะครับกองหน้าก็เป็นชินโซโคโรกิกาเบรียลซาเบียโคมาอิแดนกลางก็มีอาราโนะทาคามิเนะ ลูคัสไดกิซึงะนะครับประตูก็ซูเกโนะแนวรับได้เห็นฟูคุมุริชุนตะทานากะประมาณนี้ส่วนทางฝั่งเซเรโซโอซาก้าเนี่ยเกมนี้ยังคงไม่มีชื่อของชาววัดวิรชาติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีนักเตะตกหลักๆลงสนามครบนะโอคุโนะซูซูกิแล้วก็มีในส่วนของอดัมแท็กกาดเรซุเกะยามานากะแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับซึ่งเกมต้องยอมรับว่าโอ้โหในครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของเซเรโซโอซาก้าเนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับมีโอกาสยิงประตูขึ้นนำซัปโปโรหลายต่อหลายครั้งนะครับซัปโปโรครึ่งแรกเล่นไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏว่าพอโดนประตูนำเนี่ยซัปโปโรเนี่ยมาดูดีในช่วงครึ่งหลังครับในช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับมาได้ประตูจากคิมแล้วก็ทางฝั่งของเรวตะอาโอกินะครับซึ่งผมบอกเลยว่าในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยซัปโปโรเร่งและสามารถเอาประตูได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับพูดถึงฟอร์มของสุภโชคสารชาติกันหน่อยได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงนาทีที่ แปดสิบสอง นะครับผมมองว่าเขาทำได้ดีมากนะลงมาเนี่ยเวลาไม่เยอะแล้วก็เปโตรวิชฝากความหวังไว้ว่าว่าลงไปต้องเปลี่ยนเกมให้ได้ครับในช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังปรับจังหวะเข้าสู่เกม นิดนึงแต่พอปรับได้เนี่ยสุภโชคโอเคนะครับมีจังหวะที่ลงมาช่วยเล่นเกมรับลูกนั้นเนี่ยเซเรโซเกือบหลุดเดี่ยวแต่สุภโชคลงมาซ้อนทันนะครับแล้วก็ประตูตีเสมอเนี่ยโหต้องสุภโชคเนี่ยเป็นคนได้บอลมาก่อนจ่ายให้ทางฝั่งของกาเบรียลซาเบียเปิดและคิมหม่งนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ลูกแอสซิสต์นาทีสุดท้ายเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่ ตอนที่อยู่ที่พารากอนเนี่ยลุ้นกันแบบใจจดใจจ่อเลยนะครับเป็นจังหวะที่แบบ เล่นกันมาเรวตะอาโอกิให้สุภโชคจังหวะโต้กลับ transition ที่ที่เปโตรวิชเน้นย้ำสุภโชคเสมอนะครับจังหวะ speed นั้นเนี่ยเขา speed ไปเอาบอลแล้วก็อาโอกิจ่ายมาแล้วเขาก็ล็อกดึงจังหวะก่อนจะจ่ายให้อาโอกิยิงเข้าไปลูกเนี้ยสุภโชคก็จ่ายดีดึงจังหวะไว้สวยแล้วก็ต้องชมคนยิงอย่างอาโอกิที่ยิงโคตรคมครับยิงคมจริงเป็นประตูชัยเห็นได้ชัดสุภโชคปลดล็อกแล้วก็มีความสุขซัปโปโรก็มีความสุขได้รับเสียงปรบมือกันทั้งสนามเลยนะครับสามแต้มสำคัญทำให้ซัปโปโรเนี่ยมีโอกาสรอดตกชั้นค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอยู่ในกำมือของตัวเองและสถิติของสุภโชคในช่วงแปดนาทีเนี่ยแอสซิสต์หนึ่งครั้งผ่านบอลทั้งหมดหกครั้งผ่านบอลสำเร็จห้าครั้งนะครับผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายหนึ่งครั้ง บล็อกลูกยิงหนึ่งครั้งแย่งบอลคืนหนึ่งครั้งวิ่งระยะทาง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร สปรินต์ห้าครั้งอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสุภโชคนะครับพอได้รับโอกาสเนี่ยก็สามารถสร้างชื่อได้นะครับลงไปเนี่ย สี่ห้า นัดในฐานะนักเตะตัวสำรองนะครับทำไปสองแอสซิสต์ถือว่าโอเคมากๆนะครับแฟนบอลญี่ปุ่นชื่นชมในส่วนของสุภโชคเหมือนกันนะครับหลังจบเกมผ่านทางโซเชียลออนไลน์แล้วก็ตามสื่อญี่ปุ่นต่างๆนะครับเขาบอกว่าสุภโชคอ่ะเป็นคนที่ใช้โอกาสและคุ้มค่าเวลาที่เขาได้ลงสนามกับซัปโปโรเนี่ยถือว่าน้อยนะครับในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีสุดท้ายบ้างในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายบ้างซึ่งเมื่อเทียบกับคนอื่นๆในทีมเนี่ยสุภโชคโอกาสลงน้อยกว่าเยอะจริงๆแต่สุภโชคลงไปก็สามารถที่จะสร้างมิติใหม่ให้กับซัปโปโรได้นะครับคือซัปโปโรเนี่ยถ้าคุณสังเกต ทีมเนี่ยเขาเป็นทีมที่ออกบอลยากจะไม่ค่อยออกบอลกันง่ายๆครับออกบอลยากแล้วมันจะเสียบอลแต่สุภโชคลงไปญี่ปุ่นชื่นชมว่าออกบอลง่ายและไม่ต้องคิดเยอะโดยเฉพาะจังหวะแอสซิสต์เนี่ยก็จ่ายให้กับอาโอกิได้ดีแล้วก็ชมว่าอาโอกิยิงดุยด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้สุภโชคมีโอกาสลงสนามในเจลีกกับซัปโปโรมากขึ้นแน่นอนในช่วงโค้งสุดท้ายเมื่อได้โอกาสและสามารถทำได้มีส่วนร่วมกับประตูที่ซัปโปโรทำนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของน้องเช็คสุภโชคสารชาติมากๆครับหลังจบเกมเนี่ยสีหน้าแววตาของสุภโชคนะครับมีความสุขมากๆเลยลงไปแอสซิสต์ได้ทีมชนะเขาบอกว่าจริงๆจังหวะเนี้ยเขามีโอกาสที่จะยิงประตูเองก็ได้แต่พอดีเหลือบไปเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าและมองว่าจ่ายให้เพื่อนให้อาโอกิยิงน่าจะมีโอกาสได้ประตูกว่าและก็เป็นอย่างนั้นนะครับและเกมนี้มันเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมในการทำประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บและทีมเก็บชัยชนะเขามีความสุขแล้วก็หลังจากนี้ก็พยายามจะฝึกซ้อมให้เต็มที่มากกว่าเดิม ตอนนี้ก็เต็มที่แล้วอยากจะไปให้ไกลกว่านี้อยากได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านี้สุภโชคก็ยืนยันว่าพร้อมทำเต็มที่ก็ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยให้กำลังใจด้วยนะครับอันนี้โหเห็นได้ชัดว่าสีหน้าแววตาของสุภโชคมีความสุขจริงๆนะแล้วก็พร้อมที่จะทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะลงสนามผมว่าหลังจากนี้เปโตรวิชคงได้เห็นหลายๆอย่างและเชื่อว่าสุภโชคจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับขณะที่ทางฝั่งเปโตรวิชกันหน่อยหลายคนอยากจะรู้ว่าเขาคิดเห็นยังไงกันบ้าง เปโตรวิชบอกเลยว่าเป็นเกมที่เครียดมากๆเกมนี้ครับทีมโดนนำไปก่อนแต่สุดท้ายต้องชื่นชมสปิริตลูกทีมที่กลับมาได้แล้วก็ชนะเก็บสามแต้มสำคัญนะครับจริงๆเนี่ยเปโตรวิชเนี่ยในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมเขาโดนแฟนบอลซัปโปโรโห่ด้วยนะ เขายอมรับว่าไม่แปลกใจที่จะโดนโห่ เพราะว่าผลงานในช่วงหลังไม่ดีนะครับแต่เขาขอชื่นชมนักเตะทุกคนที่ช่วยกันจริงๆที่ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็พลิกแซงชนะสองต่อหนึ่งได้สามแต้มวันนี้เพื่อแฟนบอลเพื่อนักเตะทุกคนและคิดว่าหลังจากนี้เขาจะสามารถพาทีมรอดตกชั้นได้และเขาขอชื่นชมว่าบรรดานักเตะที่ลงไปใหม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เขากดไลค์ในฟอร์มการเล่นของคิมที่มงประตูตีเสมออาโอกิที่ยิงประตูได้เด็ดขาดและสุภโชคสารชาติที่ลงไปมีส่วนร่วมและแอสซิสต์ได้นะครับเปโตรวิชก็ชื่นชมนะเชื่อว่าเปโตรวิชหลังจากนี้แหละคงจะมีสุภโชคอยู่ในสายตาเยอะมากขึ้นส่งลงไปเป็นจิ๊กซอว์เป็นทีเด็ดได้ตลอดก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ให้กับซัปโปโรได้เป็นอย่างดีไม่ใช่แค่สุภโชคนะครับบรรดานักเตะใหม่ของซัปโปโรอย่างที่ผมบอกว่าซัปโปโรอ่ะมันต้องการอะไรใหม่ๆบ้างนะครับคือเขาใช้นักเตะชุดเดิมเนี่ยหลายๆทีมก็จับทางได้แล้วแต่พอเนี่ยส่งคิมลงมาส่งอาโอกิส่งสุภโชคลงมาเนี่ยมันมีทางเลือกเยอะขึ้นหนึ่งคนเล่นบอลง่ายหนึ่งคน vision ดีอีกหนึ่งคนพักบอลได้เมื่อทำให้ซัปโปโรมีเกมลุกมากขึ้นพอซัปโปโรมีเกมลุกมากขึ้นอาวุธเยอะขึ้นเขาก็สามารถยิงประตูคู่ต่อสู้ได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเปโตรวิชหลังจากเนี้ยใช้โอกาสสุภโชคให้โอกาสนักเตะใหม่เยอะมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับนอกจากนี้ยังมีคำพูดของเรวตะอาโอกิด้วยนะครับนี่น่าจะเป็นเพื่อนซี้ของสุภโชคและเพราะว่าสุภโชคสองแอสซิสต์เนี่ยก็จ่ายให้อาโอกิยิงทั้งสองประตูเลยนะครับอาโอกิบอกว่าเขาดีใจอย่างมากจังหวะที่ได้บอลมาเนี่ยได้บอลมาดีมากสุภโชคให้มาและเขาก็ยิงประตูได้ดีจริงๆเขามีความสุขที่ยิงประตูเสร็จปุ๊บและกรรมการเป่านกหวีดจบเกมทีมชนะมีความสุขและโล่งใจมากๆหวังว่าแฟนบอลจะมีความสุขนะครับเรียกได้ว่าเป็นวันที่ซัปโปโรปลดล็อกชัยชนะโอกาสรอดตกชั้นสูงมากขึ้นแล้วก็สุภโชคสารชาติจุดเปลี่ยนสำคัญโอกาสที่จะลงเล่นเจลีกหลังจากนี้ก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกันรอติดตามนะครับผมเชื่อเป็นวันที่แฟนบอลชาวไทยที่ลุ้นนักเตะไทยไปค้าแข้งเจลีกเนี่ยมีความสุขที่เห็นสุภโชคแอสซิสต์นะครับเชื่อไหมจังหวะที่สุภโชคแอสซิสต์เนี่ยที่ผมไปอยู่ที่ในงานที่เจลีก Watch Party เนี่ยคนเนี่ยยืนปรบมือแล้วก็สะใจจริงๆนะครับเพราะว่าโอ้โหสุภโชคเหมือนปลดล็อกอะ่ะแล้วก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ตอนนี้เหลือประตูเหลือโอกาสที่ลงเล่นมากขึ้นถ้าได้โอกาสลงเล่นมากกว่านี้ผมว่าสุภโชคจะทำอะไรให้กับซัปโปโรได้มากขึ้นแล้วกันนะครับสื่อญี่ปุ่นก็ให้คะแนนค่อนข้างดีนะครับเป็นทิศทางที่ดีของสุภโชคเลยเดี๋ยวโปรแกรมนัดต่อไปของซัปโปโรนะครับจะได้เล่นในบ้านอีกหนึ่งเกมเกมที่สำคัญเจอกับจูบิโรอิวาตะในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนเวลา สิบเอ็ด โมงถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับผ่านทาง Facebook และ YouTube สยามสปอร์ตถ้าชนะจูบิโร่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ชิวๆเลยซัปโปโรในการรอดตกชั้น ติดตามกันแล้วผมคิดว่าเกมเนี้ยสุภโชคน่าจะมีโอกาสมากขึ้นด้วย รอติดตามเขาเนี่ยก็อยากเห็นเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้าง แต่ไม่รู้เมื่อไหร่เกมนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็เป็นไปได้นะครับ เพื่อนๆใน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของสุภโชคและซัปโปโร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยที่สำคัญนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์รวมไปถึงนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อาหารเสริมดีสตาร์นะครับ ใครที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ ตาไม่สู้แสง เป็นต้อลม ตาพร่ามัวมองไม่ชัด เป็นต้อกระจกต้อเนื้อ มีวุ้นในตา หรือคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือดูฟุตบอลดึกๆ คนที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ย สายตาอาจจะเกิดอาการล้านะครับ ดีสตาร์ซึ่งเป็นวิตามินบำรุงสายตาช่วยได้ สามารถรับประทานได้ทุกวันเลยนะครับ วันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนนะครับ ซื้อ หนึ่ง กล่อง หกร้อย บาท ซื้อ สอง กล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีทันที หนึ่ง กล่อง แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อ สี่ กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีดีสตาร์ สอง กล่อง และแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดี สำหรับสุภาพบุรุษ ฟรี หนึ่ง กระปุก บรรจุ ยี่สิบห้า แคปซูล มูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รับฟรีไปเลยนะ แน่นอนครับ สั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทาง ไลน์ แอท พี เอ เอส หนึ่ง แปด นะครับ อย่าลืมอุดหนุนกัน คลิปนี้ชนะต้องซุยไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ